สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีทริคสั้นๆนะครับ เพราะว่าเจ้าแอป Google นะครับ แล้วก็ Google Assistant เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น Dark Mode หรือว่าเปลี่ยนเป็นธีมสีดำได้แล้วนะครับ แน่นอนครับอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับ ก็คือธีมสีดำเนี่ยช่วยให้เราสบายตามากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานสำหรับหน้าจอบางชนิดนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมไปอัปเดตนะครับแอป Google ใน Play Store ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปตั้งค่าในที่แอป Google ตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เข้าไปเลยนะครับปึ๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาด้านล่างนะครับ มันจะมีปุ่มฟังก์ชันเพิ่มเติมครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูเพิ่มเติมแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีเมนูการตั้งค่าตัวนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ เราจะเห็นอยู่ที่เมนูแรกเลยก็คือเมนูทั่วไปนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูทั่วไปแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเมนูธีมเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นธีมตามการตั้งค่าของระบบนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ ก็จะเห็นว่ามันมีให้เราเลือกสีเข้มนั่นเองนะครับ อืม คุณผู้ชมก็สามารถเลือกสีเข้มได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ แอป Google ของเราเนี่ยเป็นสีดำหมดแล้วครับผม อืม เป็นมืดๆแบบนี้เลยครับ สบายตามากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้า Google Assistant เนี่ยก็จะเป็น Dark Mode เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมเรียกใช้งานให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า Google Assistant ก็เป็นสีดำเหมือนกันครับ คุณผู้ชม นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็ลองนำไปตั้งค่ากันดูนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย